ตัวนี้เนี่ย เป็นกระเป๋าที่คุณสุทธิรักษ์ธนโชติหรือ เบนซ์สะพายอยู่นะครับขณะชุดจับกุมเราควบคุมตัวได้นะครับ อยู่ข้างในเนี่ยผมยังไม่ตรวจสอบนะครับผมยังไม่ได้เช็คดูเลยว่าข้างในมีอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องผมมาตั้ง
ได้บอกได้
เนี่ยไอ้เข้าๆก่อนก็ได้เดี๋ยวไปนับอยู่ข้าง
เข้าก่อน
นะครับหลังจากที่เราตรวจดูที่ผู้ต้องหาเราสามารถควบคุมตัวได้นะครับเราสามารถเจอเครื่องเจออาวุธปืนนะครับขนาด
ภายในกระเป๋า
9 มม.นะครับ1กระบอกนะครับ พร้อม
ความ
แมกกาซีนนะครับ
ไม่ใส่
มันมีลูกอยู่เลย
มือไม่ใส่
ไม่มีครับมีครับมีเครื่องกระสุนอยู่
มี
ในรังเพลิงมีครับ
นะครับแต่ในรังเพลิงไม่มีนะครับผมเช็คเพื่อความ
ดูแล้วใช่ไหม
เคลียร์แล้วนะเคลียร์แล้วนะ
ผมเคลียร์เรียบร้อยครับ
มีในแม็กแต่ไม่มีในรังเพลิง
นะครับผมนะครับเดี๋ยว
ไม่
ผมเคลียร์อยู่ครับ
เฮ้ยส่องดูก่อนนะค่อยลั่นอ่ะ แล้วโดนตีนคนนี้
ไอ้ตัวนี้นับไหมบัว
นะครับ
ลั่น
ประมาณนี้นะ
ไปทาง อย่าลั่นมาทาง
ตัวนี้นับไหม
เครื่องกระสุนอยู่ในรังเพลิงประมาณ
กี่นัด
5 นัด
4 5
ใช่ป่ะพี่1 2 3 4 5 5 นัด
กี่นัด เบนกี่นัด
แกะดู
ครับแกะเลยครับแกะเลยครับแกะเลย
1 2 3 4 5
ผมไม่โกหกนะครับผมแม่นเรื่องปืนนะครับอย่าเล่นกับผม
5 นัด
นะครับ
โอ้ปืนสวยกว่าปืนตำรวจอีกเว้ย
วาง
โนลิโก้ ปืนโนลิโก้ 9 มม.โนลิโก้
นอริโก้เหรอ อ๋อมันก็จีนแดงอ่ะ
จีนแดงครับ
สีแดง
ยังเงินมีอีกไหม
แม่นนะ
แม่นนะเนี่ยแม่น
มีตังมีอะไรไหม
แม่นนะตัวมือวางเลย
กระเป๋าตัวนี้ที่เราบล็อกครับ
cover นะแม่ cover นะ
หลังจากที่เราบล็อก
แล้วต้องมีกระบอกเนี่ย
นะครับ
ผู้กอง
ไม่ได้ล่อครับ ตัวนี้นะครับเป็นปืนขนาด.22นะครับตัวนี้นะครับสามารถยิงได้เลยนะครับยิงได้เลยโดยเอาเครื่องกระสุนนะครับเครื่องกระสุนตัวนี้ขนาดตัวนี้ยัดใส่นะครับยิงได้ทีละนัดใช่ไหม
.22
ใช่ไหมพี่ ยิงได้ทีละนัดนะครับหลังจากที่เราเครื่องกระสุนใส่ปุ๊บเราก็ประกอบเข้า นะครับ
สับนกข้างๆ
ประกอบนะครับ ประกอบไงวะ
นั่นแหละครับ โอ้ระวังลั่นนะ
นี่เหรอแล้วเวลายิงเราก็
อันนี้ได้บรรจุ
โอ้โอ้อย่าหันไปทางอื่น <laughs> อย่าหันไปทางคนนี่แบบ
น้อย ตีน
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
หาไม่เอกนั่นน่ะ
เลื่อนนะครับ สามารถยิงได้เลยนะครับแต่เครื่องกระสุนอยู่กับผมนะครับตัวนี้ ผมเช็คแล้วนะครับปลอดภัยครับปลอดภัยครับ
โอ้เสียวแต่ก็เสียวนะ
ปลอดภัยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ
อันนี้ก็เรียกเคปลา
นึกว่ามีกระสุนพร้อมที่จะลั่นก็ให้
คิงคอบรา
เขาเรียกอะไรนะ
มันลั่นใส่ขานี่ก็ได้เนี่ย
คิงคอบราครับ
เออลั่นแต่ขาจะ
ราชางู
สามเลยนั่นติดซาดิสนะ
จะได้ไม่ต้องวิ่งโอ้
วางนี่ผู้กอง
นั่นติดซาดิสนะ
มาทำไมนะ
นะ
มาตามลูกค้า
มียศติดยศได้พอ
ลูกค้าผมเนี่ย
ลูกค้า
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
พี่นัทครับ
พักโทษมาเมื่อ
พี่นัท
มกราเนี่ย
ไม่ได้นะเดี๋ยว
ได้ โอ
พี่นัท้ทำไมไวจัง
ยเขาจะกลับบ้านเขาจะไปนู่นไปนี่ปล่อยเขาไปดิล่ะมาตามเขาทำไม
ก็พี่นัท
ลูกค้า
อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะพี่นัท
นี่แหละ
ฮะ
นะไม่เกี่ยวกับผมนะ
ไม่ใช่แม่นู่น
อ๋อ
ที่มันเลิศนู่น
พี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังไม่หลับไม่นอน
ทำไม
ทำไม
มาไวยัง
โอ้ยมันคือแข็งแรงอยู่วิ่งแล้ว
ยานะครับ ณตอนนี้เนี่ย
อ๋อรถคงไม่เร็วนะมีกล้องนะ
นะครับคุยแบบง่ายๆนะ
กี่ถุงอยู่แล้ว
พี่มีกล้องนะ
2 4
ยานะตอนนี้เนี่ย
โดนจับความเร็วเลย
5 8 9 10 พอดี
ที่เราสามารถ
10 ถุง
ตรวจค้นได้จากตัวผู้ต้องหาขณะที่เราสามารถบล็อกและจับกุมผู้ต้องหาได้เนี่ยพร้อมเป็นยาบ้านะครับเรายังไม่รู้จำนวนที่แน่นอนนะครับ1 2 3 4 6 7 8 9 10 ถุงนะครับ10 ถุงนะครับ คือยาบ้า แล้วก็ยาไอนะครับ อีกจำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จำนวนอีก10 ถุงเล็กนะครับ 10 ถุงเล็ก
มีถุงใหญ่ไหมมีถุงใหญ่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับคือเขาจับมาเรียบร้อย
ประมาณ ถุงประมาณ 1G 1
จับแบ่งกันแล้ว
พร้อมที่จะส่งอัน
กรัมนะ
อีคลิปนี่คืออะไรอีคลิปอะไรอยู่ในอีคลิปอะยา
นี้ใครสองคนนี้ใครเป็นคน
อะไรจะบ้า
ตัว อ่า
คือเราเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบว่าใครนะครับก็น้องผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยเขายัง
ทีนี้นะ ชาวบ้าน อ่า
โยนกันไปมาอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
แล้วรถ
คือคนนี้เขาเป็นคนขับรถ
อืม
นะครับขับรถแล้วก็สะพายกระเป๋าที่มีอาวุธปืนนะครับส่วนน้องคนนี้เขาซ้อนมา
อืม มอไซค์ใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์จอดตรงนั้น
ครับ
น้องเขาก็สะพายกระเป๋านะครับ กระเป๋าที่มีทั้งยาบ้าและยาไอซ์แล้วก็เครื่องกระสุนปืนนะครับ แล้วก็มีปืน.22ด้วย
อืม
แล้วเขาก็เป็นคนโยน
น้องบอกได้ไหมว่าจะเอาไปไหนเนี่ยยาเนี่ยส่งให้ลูกค้านัดกันไว้หรือว่ายังไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ้ย
พูดตรงๆพูดตรงๆเอาไป
เอาเลยพี่เอาเลย
เลยตรงๆเลยอย่า
วางไหนพูด
คุณสั่งอยู่แล้วมันมีเบอร์
มาไม่รู้เลยแหละ
ไป
เขา
ไปวางไว้ครับ
นะอ๋อให้เอาไปลงตรงไหน
บ้านไหนน้องกี มีน้องกีด้วยน้องกีเท่าไหร่
ไม่รู้ครับเขาให้วางไว้เลย
มันมีเป็นจุดอยู่นะครับผมมีรายชื่ออยู่
ไปวางก้อนไหน
มีเป็นจุดเป็นจุด
อันนี้นักบิน
หนึ่งน้องกีใคร น้องกีแล้วที่ไหนอีกครับ
มันมีชื่ออยู่ไอ้อะไรนะน้องเกียร์ มีชื่ออยู่ในบัญชีอ่ะ
น้องกี่อย่างเดียวครับผมไม่รู้ชื่อไม่รู้อะไรครับ
น้องกีทั้งหมดเลยเปล่า
ครับ
ไม่น่าใช่พี่ดูแล้ว
โอเคมันพูดไม่จริงไม่เป็นไร
ครับผม
เอาเก็บไหม
ไปว่าไง
เดี๋ยวไปดูมอเตอร์ไซค์นิดนึงครับและในส่วนเก็บครับเก็บกลับไปเลย
เดี๋ยวจะพุ่ง
เคลียร์นะครับผมเคลียร์นะครับ
เกี่ยวลูกออกจากเม็ดนี่ล่ะ
ครับผม อ้าวลูก5นัดเหรอ
เมนเอาลูกออกก่อนนี่ใส่กล่องผู้กองเดี๋ยวผมจัดการ
5นะครับเครื่องกระสุน5นัด
กับนี่หก
กับนี่หกปอกอีกหนึ่ง
ไอ้เครื่องมันยี่ห้ออะไรวะ
5 6 7 ครับผม8 9 10
ยี่ห้ออะไร
ฮะ
Oppo A3
Oppo A3
อยู่ในตลับนี้เหรอ
มันชี้ยัง
ว่าไม่ปลดล็อกในตลาด
ครับอยู่ในนี้หมด
ปอกหรือลูกซ้อม
A3 ปลดล็อกยังไงวะ
เลยพี่
มันยังไม่ชี้เหรอ
ตอนโยนออกมามันปุ้ง
ปลดล็อกไอ้การ
ฮะ
ไม่ได้อยู่ในกระเป๋านี้
ไม่อยู่ในกระเป๋าอยู่ในตลับ
ล็อกเครื่องอะนะ
แต่กระเป๋าอยู่กับตัวคน
เข้าตรงไหน
ไอ้กล่องนี้อยู่ในกระเป๋าถุงย่ามสีขาว
นี่อ๋ออันนี้ถุงเล็กไหน
รู้ไอ้ของ Android เนี่ยมันปลดล็อกยังไง โทรหาโอ๊ตมันก็ไม่รับสายเลย ฮะ โอ้
หัวรูป่ะหัวรูไหม
ไม่ไป search หาอะไรยาก
ไม่ใช่
อยู่ในหน้างาน
ธรรมดา
5
อัน
ปกติ Android มันปลดล็อกเลย
นี้ไอ้ .22ช็อตใช่ไหมไม่ใช่ LR นะ
คุณต้องส่งตรงนี้
2ช็อต
ทำลายในมือข้างหน้า
อันนี้คือ38หัวซุปเปอร์นะ
มีปืนไหม
เฮ้ย
หัวซ้อม
ปืนไม่มี
38อันนี้ปืนอะไร
ไม่ใช่แบงค์เหรอไม่ใช่กระสุนแบงค์เหรอ
38 หัวซ้อม
38 หัวตัด
กระสุนแบงค์หรือเปล่า
ไม่3 38 3 8 38
คือว่าหัวแบงค์ไม่ใช่
สรุปแล้ว 9ก็คือมี10 นัดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10
เราเชิญให้หน่อยให้ดู
นัดนะพี่
ต่อเลย
แล้วก็จุด38อีก1นัด จุด22นี่ผมยังไม่ได้นับนะ
11นัดผมนับไหมนับเลย
นับแล้วนะโอเคครับ
เขาเรียกปืนอะไร
เขาเรียกอะไรครอบอะไร
เออเนี่ยอันเนี้ยอะไรเขาเรียกอะไรเรียกอะไร
อันนี้เขาเรียกปืนอะไรนะ เป็น
คิงก็บา
คิงคอบบ้า
คิงคอป
คิงคอบรา
อ๋อ
ครับล่า
ก็บา
คิงคอปบ้า
ครับล่า
มันใส่ได้กี่นัด
สามนะครับ
สามนัด
ปล่อยได้สามนัดพร้อมกัน
สามนัดแล้วก็ลั่นทีละนัดใช่ไหม
ภาษาบ้านๆเขาเรียกกล่องไม่ขีด
สมมติว่าเราใส่
ปืนกล่องไม่ขีด
มันล็อกไงวะ
ครับ
ตัว
ล็อกประมาณนี้บ่ สมมติว่าเอากระสุนใส่แล้วเราก็ดึงมา
หาง
ไม่กดเลยครับ
ง้างไงวะ
ลังครับลังไปข้างหลังนั่นแหละตรง
ดึงเข้าไปเลยครับดึงเข้าไป
ดึงข้างหลัง
นิ้วตรงนิ้วแหละ
มันจะล็อกเอง
ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วผู้กอง
เวลาเราจะยิงอ่ะ
กดข้างหน้า
กดเลย
กดนี้เหรอ แมน
ยิง ทีละลูก
ฮะ
ปล่อยสามได้พร้อมกัน
ปล่อย
ปล่อย
กดปุ๊บ
สามนัดพร้อมกัน
สามก็ได้
ได้เหรอ
ปล่อยสามนัดก็ได้ใช่ไหม
ปล่อยสามก็ได้
ได้
ปล่อยสามได้เลย
ปล่อยทีละนัดก็ได้
ขึ้นเราไม่หมดแล้วก็ปล่อยปั้งสามนัดได้
กูนึกว่าแต่ไฟแช็ก ดีนะมันไม่ใส่กู
เคยใช้อยู่ตอน
นี่ผู้กอง
กรอบว่าแล้วกรอบก็ไม่รู้
เคยใช้อยู่
ผู้กองนี่ขึ้นสามแล้ววางสามเลย
ตอนนี้ขึ้นแล้วมันจะง้างขึ้นใช่ไหมตัวนี้จะ
ปล่อยได้ทีละสาม
เนี่ยพี่นี่
เด้งขึ้น
ปล่อยขึ้น
10 ถุงก็
หมด
ตอนนี้ผมกด
ประมาณ 2,000
ปล่อยสามเลย
ยิงเลยนะ
ปั๊บ
ปั้มออก
จะกดทีละอันก็ได้
นัดก็ได้สามก็ได้
กระสุนปืน9เท่าไหร่กระสุน9
10 นัด
กระปุก 9มีว่า10 นัดครับ
ไม่น่า ยาไม่น่าถึง 2,000นะใช่เปล่าวะเอ็ด
10 ถุงประมาณ 2,000
ประมาณ1,000 กว่าเพราะว่ามันน่าจะมีแบ่งด้วยป่ะ
ประมาณ 1,000 2 4 6 8
2
แบ่งด้วยป่ะของเต้
2 2 11 นัด
อยู่ในกล่องสีม่วงนั้นมีเท่าไหร่
เล่นไหมเนี่ยเล่นไหมไม่เล่นเหรอไม่
ไม่อะไรแล้วครับ
ในกล่องสีม่วงมีเท่าไหร่
เล่นเลย สองคนนะสองคนเล่น
ไอ้
ผู้กอง10 ถุงมันจะประมาณ 2,000
ผู้กองในกล่องสีม่วงมีเท่าไหร่
มีไม่ประมาณถึง100ไม่เป็น
มีครับสองคนครับ
เทดู
ตัวนี้ใช่ไหมท่าน
เทพร้อมเลย
ไม่มีกล่องนั่นน่ะ
เท
อ๋อ
เอาเท
ทำมือดู
ไม่ถึง
เลยครับนับแม่งเลย
รับ
ครับท่าน
สมุดหน่อยเดี๋ยวจะให้ผู้กำกับคุณ
นิดเดียว
สอง
ไป
เอาสมุด